คาถากวักโชคลาภหรือพระคาถาที่มีชื่อว่า คาถาบูชาพระพุทธกวักของหลวงพ่อกวย พระคาถาบทนี้หากบูชาเป็นประจำทุกวัน แล้วโชคลาภก็จะทยอยกันเข้ามา โดยที่ท่านจะบันดาลให้มาในทางลับโดยที่เราไม่รู้ตัว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มาตาวะปาริโตสันเต มานะวัฏเถปรมัตถิโน นามิโตเทวะสังเคหิ มานะคาตังนะมามิ นะมัสสามิ มาตาวะปาริโตสันเต มานะวัฏเถปรมัตถิโน นามิโตเทวะสังเคหิ มานะคาตังนะมามิ นะมัสสามิ มาตาวะปาริโตสันเต มานะวัฏเถปรมัตถิโน นามิโตเทวะสังเคหิ มานะคาตังนะมามิ นะมัสสามิ